กระจกวิเศษเอ๋ย บอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีมีหญิงสาวผู้หนึ่ง ลิ้มฝีปากแดงดังพริกชี้ฟ้า คิ้วโค้งสวยโด่งดังสะพานลอย นามของเขาคือสโนว์บอร์ดยอดสาวงาม อีนี่อีกแล้วเหรอ แม่สาวน้อย ช่วยซื้อลูกชิ้นยายหน่อย อร่อยนะ เจ้าลองชิมดูสิ
อุ้ยง่วงอะ
สุดท้ายแผนข้าก็สำเร็จ
ใครเป็นไรอ่ะ เจ้าหญิง เจ้าหญิง
เจ้าหญิงน่าจะโดนคำสาปทำให้หลับไหล มีเพียงจูบแห่งรักแท้เท่านั้นที่จะปลุกเธอได้
ข้าจะลองดู ปากเหม็นเน่าจัด มีวิธีอื่นไหม
งั้นลองกาแฟ
ไร้วี่แวว
ไม้ตายสุดท้ายมะขามแปรรูปตาบ้านมะขาม
อุ้ยตาเที่ยงเลยอะ
เจ้าหญิง เจ้าตื่นแล้ว
ขอบคุณที่ช่วยฉันไว้ แต่งงานกับฉันนะ
โอ้ไม่เอา